สวัสดีค่ะ Money Money นะคะ เปิด อี พี แรกค่ะ คือรายการนี้ค่ะ ที่มาที่ไปนิดนึง เราอยากจะนำเสนอเรื่องเงินเงินแบบง่ายๆ เบาๆนะคะ ให้คนที่แบบคิดอยากจะเริ่มรวย ได้มาเรียนรู้กันว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงกัน สำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มด้วยเรื่องของมนุษย์เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน จบใหม่อยากรวย เราจะเปลี่ยนวิธีคิดและ mindset ยังไงกันดี เริ่มแรกนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่ามนุษย์เราอะค่ะ ทุกคนเนี่ยเราอยากจะแบบพ้นจากความยากจนนะคะ เราอยากจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต เรารู้สึกว่าความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหานะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็หลีกหนีไปไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมาจัดการกับเงินที่เราอะได้รับยังไงดีใช่ไหมคะ ปัจจัยสำคัญเนี่ยเราจะต้องยอมรับกันก่อนว่าที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเงินคือเงินมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างนึงที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกนี้โดยที่แบบ จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญในชีวิตมนุษย์เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันประกอบไปด้วย ปัจจัยสี่ใช่ไหมคะ ก็คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรค แต่ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก แต่เอาเข้าจริงๆอะค่ะ ทุกสิ่งที่พูดมาต้องอาศัยเงินทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ที่เราจะทำยังไงเนี่ยที่จะแสวงหาให้มีเงิน เก็บเงิน แล้วก็เพื่อนำไปตอบสนองความต้องการคือปัจจัยสิ่งที่มนุษย์ต้องการเนี่ยให้ได้ ในอดีตอะค่ะ เงินมันไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ถ้าเราพูดถึงยุคหิน ยุคโบราณเนี่ย จริงๆเนี่ยเราจะไปแสวงหาปัจจัยสี่ เราใช้แรงกายตัวเองออกไปเพื่อแสวงหาใช่ไหมคะ บ้านเราก็สร้างเอง อาหารเราก็ออกไปล่าสัตว์ แต่ปัจจุบันนะคะ มนุษย์มันมีการปรับตัว เราก็เริ่มใช้ความถนัดของเรา เราไม่จำเป็นต้องออกแรงทุกอย่างใช่ไหมคะ เราก็ใช้วัตถุสื่อกลางเล็กๆที่เราเรียกกันว่าเงินเนี่ย ในการที่เอาไปแลกสิ่งต่างๆ เพื่อมาสนองความต้องการของเรา คราวนี้เนี่ยมันก็เริ่มต้น อันนี้มันเป็นความสำคัญของการใช้ชีวิต ก็คือโดยสรุปตั้งแต่ต้นจนจบมาถึงปัจจุบันก็คือว่าเงินเป็นเรื่องสำคัญตั้งแต่เกิดจนตายถูกไหมคะ เราปฏิเสธไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเริ่มต้นจบมาทำงานเงินเดือน หมื่นห้าพัน เราเริ่มมีไอเดียละว่าเราอะอยากจะเป็นคนที่แบบมั่นคงมั่งคั่งในอนาคต เราควรจะจัดการยังไง ในอดีตเนี่ยถ้าเรามีคำถามเนี่ยอยู่ในหัวเรา เราจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่ไหมคะ รุ่นผู้ใหญ่เนี่ยที่ผ่านๆมา เขามีบ้านมีรถมีมรดกส่งต่อมาให้เราได้ แต่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ของเราเนี่ยที่เราจบมาเนี่ย เอ๊ะ เราจะทำยังไงกับเรื่องพวกนี้ อ่า ก็ต้องมานั่งดูกัน เราต้องมาลองคิดดูว่าเรารับเงินเดือนมาปุ๊บ เราจะมีความรู้สึก หมื่นห้าพัน ของเราเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน ออกมาตอนเช้าแวะเซเว่น มื้อเช้าของเราเนี่ยนะคะ หมดไปอย่างน้อย พี่ว่าน่าจะมีเป็นร้อยอ่ะ อ่า หมดไปแล้ว สามพัน นะเดือนนึง ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราจะใช้เงินเดือน หมื่นห้าพัน เรามุ่งไปสู่ความร่ำรวยในอนาคตได้ยังไง เริ่มต้นนะคะ ก่อนที่เราจะแบบเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เราต้องเข้าใจอย่างที่บอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราอะจะเริ่มใช้เงินยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกพอเราเริ่มมีรายได้เป็นของตัวเองอะค่ะ ให้เราอะคิดเสมอเลยนะคะว่าเรามีหนี้เกิดขึ้นแล้ว เรามีหนี้ก้อนแรกก็คือหนี้ หนี้ก็คือตัวเราเอง ตามตำราเลยนะ เอาแบบง่ายๆ เขาบอกหักก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนี้ที่เราต้องจ่าย เพราะฉะนั้น หมื่นห้าพัน ของเราเนี่ยเราหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ใช้หนี้ให้ตัวเองก่อน เงินก้อนนี้นะคะ เราเอาไปฝากบัญชีออมทรัพย์แบบสมัยนี้มันจะมีออมทรัพย์แบบไม่เสียภาษีอะค่ะ ฝากแล้วน้องก็ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าเรามีเงินก้อนนี้อยู่ เราใช้หนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราค่อยมาบริหารจัดการเงินที่เหลือใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยการบริหารจัดการง่ายๆเลยทำยังไงก็คือแบ่งเงินที่เหลือออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราใช้สำหรับการบริหารจัดการชีวิตประจำวันเรา ก็คือค่ากินค่าอยู่ ถ้าใครมีค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทาง อยากจะผ่อนอะไรก็ให้มันอยู่ในนี้ให้หมดเลยนะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือใช่ไหมคะ เราก็แบบว่าค่อยเอามานั่งพิจารณาว่าเราเนี่ยจะสามารถเอาไปเหลือเก็บเพิ่มขึ้นได้ไหมใช่ไหมคะ เพราะว่าเงินส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าพอเราแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปเป็นของใช้ละ เราก็จะเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเราเอาไปเปิดบัญชีออมทรัพย์ไว้อีกบัญชีนึง อันนี้เราถ้าพูดง่ายๆเราเรียกว่าเป็นแบบบัญชีฉุกเฉินน่ะ คือจริงๆเนี่ยเราควรจะมีเงินฉุกเฉินเผื่อเหลือเนี่ยสำหรับในอนาคตที่แบบมีเรื่องจำเป็นเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เรากันไปฝากไว้ก่อน แล้วเราก็ไม่ใช้นะคะ แต่ว่าส่วนที่เหลือเราก็ค่อยเอาไปตอบสนองความต้องการจะไปกินไปเที่ยวก็เหลือเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เหลืออันเนี้ยมันเป็นวิธีเริ่มต้นง่ายๆแบบว่าเด็กจบใหม่อ่ะยังไม่ต้องคิดเยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆลองคิดดูว่าถ้ากรณีที่เราโชคดีเราไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนแบบ ต้นทุนแบบว่าต่ำแบบที่พูดอ่ะเราอาจจะไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านเราอาจจะไม่ต้องเสียค่ามื้อเย็นอ่าเราเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะเลยที่ทางบ้าน support ให้ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟสิ่งเหล่านั้นนะคะนั่นคือเงินก้อนหนึ่งที่เราต้องเก็บไว้เก็บไว้ก่อนในอนาคตเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนรู้การเก็บก่อนนะคะแล้วในอนาคตเราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มขึ้นว่าเราจะเอาเงินที่เก็บเนี่ยไปใช้ลงทุนทำอะไรเพิ่มขึ้นค่ะ